นี่ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะพามาตกปลากดในเหมือนเดิมนะครับผม นี่ก็เป็นคลองหมายเด็ดนะครับ เดี๋ยววันนี้พานสิทธิ์เขาจะพาเข้าหมายนะครับตอนนี้ก็ขับเรืออยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าพานสิทธิ์บอก ปลาเยอะนะครับผมก็เลยต้องมานะครับผม ผมไม่ช่วงนี้ติดงานนะครับเดี๋ยวมาดู ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังไปกันนะครับมี มองกวดซิ่งนะครับผมแล้วก็ ผานสิทธิ์ขมิบดากนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ว่าจะมีผลงานไปฝาก นานาหรือเปล่านะครับผมนี่ครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ครับผมเหยื่อ ฟลุ๊คสายเลาะนะครับผม แน่นอนเดี๋ยววันนี้ไปทดลองให้ดูนะครับผมว่าจะกินเหมือนเดิมหรือเปล่า ไป ตกน้ำเนาะ
เกี่ยวเยอะนะครับ
นะ
กิน ไม่ใหญ่มากนะ
อันนี้เราก็เข้าหมายแรกนะครับ
หมายแรกนะครับ
ครับวิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับผม
อืมหันมั่วๆไปครับ นิดเดียว ไปครับ
มาดูกันนะครับว่ามีกวดลั่นหรือเปล่านะครับ สองกวดวันนี้ลงไปแล้วนะ
มาขวา
นี่เนาะ
อยู่ครับ อยู่ครับ
นะครับมองกวดซิ่งกินนะครับผม นี่พี่มองกวดซิ่งกินแล้ว แล้ว
เปิดหัวต้องที
เฮ้ย แล้วโชว์ตัวนะครับผมนี่นะครับผมมองกวดซิ่งนะครับแน่นอนครับมองกวดซิ่งเปิดหัวแล้วหนึ่งตัวนะครับผม สุดยอด นี่นะครับแล้วก็
หมายสองครับ
ย่อนนะหมายสองนะครับ น้ำลึกมากนะครับผม ตัวแรกนะครับผม
อ้าว หย่อนไปแล้ว โอเคครับ
เรียบร้อยนะครับผมกินแล้วนะครับ
มาแล้วครับสวยครับ
ผ่านสิกินนะครับ เมื่อกี้กวดกรูดเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ครับผม
เก็บเป็ดใส่มาปะวะ
นี่นะครับผม นี่ครับผ่านสิทธิ์หนึ่งตัวนะครับผม เรียบร้อยตัวสวยนะครับผม ได้ไปอีกหนึ่งตัวนะ ผ่านมอง มองกวดซิ่งได้ไปหนึ่งตัว
ครับ
ผ่านซิดได้อีกหนึ่งตัว
ครับ
อือหือเนี่ยครับ
เกี่ยวเหยื่อครับ
การเกี่ยวนะ
เราจะมีเสียงแทรกซ้อนหน่อยนะครับ ติดปะ
นี่ครับแล้วก็ย่อนไปแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับ กวดฝั่งนี้ก็มีนะ เราลุ้นสองกวดนี้นะครับ
อืม อืม เอาดิเอาดิต้องมาดิ
ไปครับกวดวิ่ง
ตัวไม่ใหญ่ครับ น่าจะติดไปแล้วเมื่อกี้
อยู่ไหม
ตัวมันเล็กนะลองลองดูกัน
ครับโดนอีกแล้วครับ
อ๋ออยู่อยู่อยู่ครับ
โดนอีกแล้วนะครับผมผ่านซิดเอาอีกแล้วนะครับ อือหือวันนี้มันดึงติ๊ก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 นะครับ
ติดขยะ
นี่ติดขยะด้วยนะตัวไม่ใหญ่นะครับ นี่ครับเล็กใหญ่โดนหมดนะครับผมสุดยอดนะครับผม
อ้าวหลุดเลย
เดี๋ยวกระจิกนะครับลูกปลากดนะครับเก็บหมดนะครับ นับแต้ม
ขยะเรือ
ขยะ
หลุดไปแล้ว
โอ้โห
ติดต่อ
อยู่ไหม
เอ้ยอยู่เว้ยอยู่
ผ่านมองโดนนี้แล้วนะครับตัวที่สองครับ
มาแล้วตัวเล็ก
นี่ครับผม หัวเรือนะครับผม มีตัวเป็นโดนหมดนะครับผม เรียบร้อย เขาคนละสองตัวแล้วนะครับผม พานสิทธิ์ก็สอง พาน เขาคนละสองตัวสองตัวนะครับผมยังไม่ได้สักตัวนะครับ ถ่ายถ่ายอยู่ไม่มีเวลาตกนะครับเดี๋ยวลงไปแล้วนะกวดหนึ่ง พอได้แบบ หายคันนะครับ <laughs> หายคันมือนะเดี๋ยว เดี๋ยวเขาขิงได้นะเราก็ลงคันนะ ผมนี่กวดนี่นะ สายเขียว เราจะมาปราบเซียนนะ เรียบร้อยนะโอ้โห โอ้โห โอ้โห ผ่านสี่ตัวนะครับ กดลั่นนะผม โอ้โหโดนนะครับโดนของใหญ่นะผม เฮ้ยโดนของใหญ่นะครับผม มาลุ้นกันนะครับ โอ้โหคุณหย่อนไปนะครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับผม โดนแล้วนะครับผม
ๆเสียงมันน่าตัวเป็นโลใช่ไหม
กวดแบบปั๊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 บเลยนะครับนี่
ครับ
โชว์นะครับผมผลงานนะครับผม ฟลุ๊คสายเลาะนะครับนี่สุดยอดนะครับ
เชฟ
สุดยอด แหม แน่นอนนะครับ ผมกำลังจะเกี่ยวเหยื่อลงนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับผม เสียงดังปรูดเลยนะ เกี่ยวเหยื่อใหม่นะ โอ้โห ป่าลั่นเลยนะครับผม <laughs> โอ้โหผมคิดว่าไซโลนะผม
อืม
ไม่ถึงนะครับตัวนี้แต่ก็ไม่ตึงมือนะ โอ้ตัวนี้แล้วโอ้นี่แล้วโอ้เมื่อกี้ย้อนนะสดๆนะครับผมงี้นะผมโอ้โหแน่นอนนะผมเอาแล้วนะครับเดือดแล้วนะครับผมดูแล้วมาดูไซส์กันครับเฮ้ยตัวสวยนะครับผม เรียบร้อยยังไงครับ สุดยอดนะครับผม นี่
ฟลุ๊ค สายเลาะ
ฟลุ๊ค สายเลาะนี่ยังไง ผ่านสิทธิ์นะครับ สุดติ่งนะครับ
กินลึก
แดกมิดคอนะครับเอาครีมมาให้หน่อย นี่นะครับผม
ร้อยครับ
อย่างเงี้ยครับผลงานนะครับผมสองตัวนะครับ นี่
จบเลย
นี่ครับกับเหยื่อนะครับ ฟลุ๊ค สายเลาะนะครับนี่
อันนี้ยังไม่ได้ย่อนเลย
เรียบร้อยนะครับผม
ย่อนอยู่ท่าไหนไม่รู้
ใช้งานได้จริงนะครับนี่แน่นอน ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับผม เมื่อกี้ผ่านสิทธิ์ได้ไปสองตัวนะ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราสู้เขาบ้างนะ
อืม
ผ่านมองกินนะครับผมโอ้โหเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันดูนะครับมาดูนะครับ นี่โอ้โหสุดยอดนะครับตัวสวยมากนะครับ
อืม
นี่แน่นอน อีกตัวเป็นโดนะครับมากินอยู่สองคนนะครับวันนี้ สวยๆด้วย กุ้มมองกวดซิ่ง นะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ มันจะมีผลงานอีกหรือเปล่านะ โดนกันแล้ว
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่นะครับ มองกวดซิ่งโดนกันนะครับ
ใหญ่
ใหญ่นะครับบอกใหญ่นะครับดูนะมาดูนะ
ใหญ่แน่ๆดึงลัก
โอ้โหดู ดูดูในน้ำ
อะไรอะติดเหรอ
ไม่อยู่ปะวะ
ปลาอยู่ไหม ครับสายเบ็ดอยู่นู่นนะครับ
โอ้ยได้เหรอ
ใหญ่นะดูหน้าครับบอกใหญ่ใหญ่ใหญ่ไว้ก่อนครับ
จริงใหญ่จริง
ใหญ่ครับใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดู
อยู่
ตัวไม่ได้
ผ่านสิทธิ์ ผ่านมองกดซิ่งโอ้โหกินสองคนแล้วนะ โอ้โหเอาเอาเอาหัวเรือก่อนนะครับอันนี้ผ่านมองครับเรียบร้อยนะครับปรากฏนะครับอือ ดูมาดูต่อนะครับ เรียบร้อยนะกินสองคนเลยนะผมนี่ครับอันนี้ท้ายเรือนะครับ เดี๋ยวครับอันนี้มองกวดซิ่งนะผมดูนะครับโชว์นะครับโอ้โหเป็นไงครับ
มาพร้อมกันครับ
มาพร้อมกันแล้วนี่นะครับ เป็นไงครับผมสุดยอดนะครับเด็กใจเก็บหมดนะครับ กินพร้อมกันเลยนะครับสองตัว เขากลัว น้อยหน้ากันนะครับ <laughs> กินหน้ากินหลังนะ
ไม่ยอมไม่ยอม
เกี่ยวเหยียนะครับ ย้อนต่อ
ไป
ไป งั้นต่อนะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับผมโดนแล้วนะครับหวานสิทธิ์เอาอีกแล้วนะครับเมื่อกี้เพิ่งโยนไปนะครับ เออมาลุ้นกันนะครับเล็กหรือใหญ่นะครับอือหือตัวไม่ใหญ่
ตกเด็ก
นะครับเล็กใหญ่เก็บหมด ผลงานกับฟลุ๊คสายเลาะนะครับเหยื่อนะครับผม
ครับ
นี่ครับสุดยอดนะครับผม ใช้งานได้จริงมีตัวเป็นโดน ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยนะครับ ผ่านมองเอากันนะครับผม มองกวาดซิ่ง
โอ้โห
นี่นะครับ
ใหญ่สวยเว้ย
โดนอีกแล้วนี่
หายนะครับ
เป็นไงมีตัวเป็นโดนนะครับมองกวาดซิ่งนะหัวเรือ เก็บหมดนะครับ
อย่ายอมเขาดิ
แหม
เอานี้
เอาอีกแล้วนะ เออดูครับ หัวเรือกับท้ายเรือกินคู่ดิ
เอามา
หลุมเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โห
อย่ายอม แล้วอย่ายอม
หน้ากินหลังกินนะครับสองรอบแล้วนะหมายเดิมนะผมนี่สุดยอดครับ เมื่อกี้หน้ากินก่อนหลังตามนะครับผม มันสุดๆนะครับผม
อย่ายอมอย่ายอม ตัวเล็กหน่อยนะครับแต่ก็เอานะครับ ไป
ลุ้นกันต่อเลยนะครับ เราก็ได้โยนเบ็ดลงไปแล้วเดี๋ยวมาดู มันจะมีเสียงปูดปาดหรือเปล่า สดๆนะครับผมกดปูดเลยนะครับผมบอกแล้วเป็นไงครับน้องๆ เออดีนะครับเป็นไงครับผม นี่นะครับเป็นไงผลงานนะครับผม ครับเรียบร้อย
อ้าวเชี่ยลงถังน้ำแข็ง
อร่อยครับ เฮ้ยเรียบร้อยนะครับผม อยู่ไหมเรียบร้อย กินแล้วนะครับผมผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วกดจุ๊บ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  มาดูนะครับว่าจะมีไซส์ด้วยโอ้โห
ตกเด็กวะ
นะครับ พอได้ตัวนะครับไม่ใหญ่นะครับผม อือยังดีดีก็ไม่ได้ ได้เรื่อยๆนะครับผม ลุ้นกันต่อเลยนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผม ก็ผลงานเมื่อคืนก็ หลับๆนอนๆกันนะครับ อันนี้เราก็ ยังตกปลากันอยู่นะครับ ยันมองยังตกปลาอยู่นะครับ เช้าแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นบนบกนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายปลาให้ดูนะครับปลารวมนะครับ วันนี้ได้ได้ไม่เยอะนะครับ นี่นะครับผม ผลงานปลารวมนะครับ ของเมื่อคืนนะครับผม ก็พอได้นะครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็นี่นะครับ เมื่อคืนนอนหลับกันนะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ตากล้องนอนหลับ แต่คนตกก็ตกไปนะครับ เลยไม่ค่อยได้คลิปเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ มีผลงานให้ดูนะครับ กับเหยื่อฟลุ๊คสายเลาะนะครับผม สั่งได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะไปที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามไปนะครับ